อะมนุษย์ ในอดีตพวกเขาเคยถูกจัดว่าเป็นตำนานประเภทหนึ่ง เป็นเพียงแค่ตัวตนที่สมมติขึ้นมาเท่านั้น แต่นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในอดีตเท่านั้น มันเริ่มมาจากวิดีโอคลิปหนึ่ง เหล่าอมนุษย์พวกเราเรียกพวกเขาว่าเกนจิน ซึ่งมีความหมายว่าบุคคลในตำนาน ในยุคปัจจุบันนี้ถูกยอมรับว่าเป็นสังคมแห่งความหลากหลาย เกนจินค่อยๆได้รับการยอมรับอย่างช้าๆ ในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคม กระทั่งชีวิตในรั้วโรงเรียนก็ไม่มีข้อยกเว้น โรงเรียนมัธยมเอกชนเคอิกิ เป็นโรงเรียนที่มีเหล่าเกนจินเข้ามาเรียนมากที่สุด แต่ก็เป็นโรงเรียนสำหรับมนุษย์อะนะ ยูทากะชินโซ ใช้เวลาเดินทางตั้งสองชั่วโมงเลยแฮะ โคตรจะไกลเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเลี่ยงเพื่อนเก่าของผมยังไงล่ะ มันไม่ใช่ว่ามีอะไรหนักหนาเกิดขึ้นหรอกนะ เอาตามจริงมันค่อนข้างสนุกตอนอยู่กับพวกเขานะ ก็เพราะผมแค่ประมาทกับคนรอบข้างมากไปหน่อย มันเลยจบที่ผมทำทุกอย่างพัง ผมก็แค่อยากมีชีวิตที่สนุกสนุก ผมต้องการแค่นั้นแหละ แต่ในทุกๆครั้งที่ผมพยายามอ่านบรรยากาศภายในห้อง มันกลับทำให้ผมไม่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ
เน่เธอน่ะ ตัดสินใจเลือกให้มันดีกว่านี้หน่อยเซ่ มันต้องมีสักอย่างเซ่ สิ่งที่เธออยากทำน่ะ สิ่งที่เธอรู้สึกว่าสนุกไปกับมันน่ะ
ผมมาถึงจุดนี้ได้โดยไร้ซึ่งความหวังและความฝัน มันมีแต่เกนจินที่เข้ามาเรียนที่นี่ด้วยเหมือนกัน มันก็อาจจะมีคนที่มีปัญหาแบบเดียวกับผมอยู่ก็ได้ บางทีผมอาจจะหาเพื่อนใหม่ได้ ก็เพราะว่า <gasps> เฮ้ย หืม ซึมิกิโอกามิ เกนจินที่อยู่โรงเรียนเดียวกับผม ประเภทเกนจินของเธอก็คือมนุษย์หมาป่าอย่างเห็นได้ชัด ธรรมชาติร่างกายของมนุษย์หมาป่าก็คือ การแปลงร่างเป็นหมาป่าหรือมีพละกำลังมหาศาลตอนพระจันทร์เต็มดวง คงเป็นการยากสำหรับเธอที่ต้องเอาชีวิตรอดในสังคมของมนุษย์ มากกว่าตัวผมเป็นไหนๆ ผมคิดว่าหูของเธอมันต้องดีมากแน่ๆ ดูเหมือนกับการแค่เปิดล็อกเกอร์จะทำให้เธอลำบากมากๆนะ เออคือมันมีเหตุผลที่ต้องงอด้วยเหรอ
โอ้อรุณสวัสดิ์ เออพวกเราอยู่ห้องเดียวกันนี่นา
ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีอยู่เหรอ
ไม่อะฉันไม่ได้ระบายอารมณ์กับตู้ล็อกเกอร์หรอกนะ เท้าของฉันมันใหญ่มาก ก็เลยใส่รองเท้าไว้ในตู้ล็อกเกอร์ไม่ได้น่ะ มันจะปิดไม่ได้ แต่ก็ไม่ปลอดภัยถ้าจะเปิดมันไว้ get ปะ นี่คือตัวโปรดของฉันเลยนะ ฉันไม่อยากให้รองเท้ามันหมกในนั้นนะสิ ฉันคิดว่าน่าจะดีขึ้น ถ้างอมานิดหน่อยน่ะ
แกร่งโคตร แต่มันเป็นทรัพย์สินของโรงเรียนนะ
ฉันซ่อมได้นะ
ซ่อมได้จริงด้วยเว้ย แล้วทำไมไม่วางบนล็อกเกอร์ล่ะ ถ้าเธออธิบาย ผมมั่นใจว่าพวกคุณครูน่าจะเข้าใจนะ
โห ไอเดียโคตรเจ๋ง นายนี่มันฉลาดชะมัด
เออ
โทษที จริงๆนะฉันสามารถคุมแรงตัวเองได้นะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ
เออ เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ว่ากำลังจะตบบาดิหนมเหรอ
หา
ที่ทำตัวหยาบคายเมื่อกี้ ผมต้องขอโทษด้วย ผมค่อนข้างที่จะอ่อนไหวกับสายตาคนรอบข้าง เพราะอย่างนั้นผมเลยตื่นตระหนกนิดหน่อย ไม่ใช่เพราะว่าผมกลัวที่คุณเป็นเกนจินหรืออะไรหรอก ผมแค่อยากบอกให้คุณรู้ไว้น่ะ เออ
ฉันไม่คิดมากหรอกนะ ถึงมันจะมีคนแบบนั้นอยู่ก็เถอะ ฮิฮิ แต่ก็ใช่แล้ว ขอบคุณนะ จริงสิพ่อหนุ่ม นายชื่ออะไรน่ะ
ผมชื่อยุทธกะชินโซ เอ๊ะ พ่อหนุ่ม
ฉันชื่อซึมิกิ ไว้เจอกันในห้องเรียนนะ
คุณซิมิกิ เกนจินตนแรกที่ผมเคยคุยด้วย เธอมีหูที่ดีมาก แถมยังมีพละกำลังที่เหนือมนุษย์ นอกเหนือจากนี้ เธอยังมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วย นี่คือยั้งมือแล้วใช่ไหมเนี่ย ถึงจะช่วยไม่ได้ แต่เพื่อที่จะได้คุยกับเธออีกครั้ง มนุษย์หมาป่าคุณซิมิกิ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเกนจิน เธอก็ป๊อปสุดๆในห้อง
โอคามิจังเนี่ย น่ารักจังเลยนะ อยากไปร่วมวงคุยด้วยจัง
สาวหูสัตว์เนี่ยไม่ยุติธรรมชะมัดเลย
สาวหูสัตว์เนี่ยได้รับความนิยมจังเลยนะ คุณซิมิกิก็เป็นคนสวยนี่นา ระดับเข้าพิพิธภัณฑ์ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่า เธอจะระเบิดความอยากรู้อยากเห็นของคนอื่นด้วยเพียงตาที่เป็นมิตรเท่านั้นน่ะ แค่คิดก็ปวดท้องแล้วสิ นี่คือชีวิตประจำวันของเธองั้นเหรอ มันต้องสนุกมากแน่เลย
รองเท้าของเธอเนี่ยน่ารักมากเลยโอกามิจัง
อันนี้น่ะนะ เพราะที่โรงเรียนมันไม่มีสายสลับชั้นน่ะ ใหญ่จริงๆด้วย
ยาวกี่เซนนะนั่นน่ะ
สามสิบ
โห ไม่สังเกตเห็นเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วไงเท้าของเธอถึงกลายเป็นหัวข้อพูดคุยได้ล่ะ
โอ้ นั่นน่าตกใจชะมัดเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะ นับรวมความยาวของเล็บเท้าฉันไว้ด้วยน่ะ
แล้วไงเจ๊แกถึงพูดได้อย่างน่าภูมิใจขนาดนั้นฟะ
เล็บเท้าของฉันมันค่อนข้างใหญ่เลยล่ะ
ยังจะไปต่ออีกเหรอ
มันทะลุถุงเท้าของฉันออกมาได้ง่ายมากเลยล่ะ
<laughs> งุ
หืม <laughs> ใช่ไหมล่ะ น่าขำสุดๆไปเลยเนาะ ถ่ายรูปได้นะ ใช่ไหมว่า
เออ ไม่ละ พอดีว่าเกรงใจน่ะ
เธอดูมีความสุขที่เห็นเขายิ้มแฮะ
เธอดูมีความสุขที่เห็นเขาหัวเราะแฮะ มีร้านที่ขายไซส์นั้นด้วยเหรอ
ฉันสั่งออนไลน์เอานะ นายรู้จักร้านค้าออนไลน์ที่มีชื่อว่าร้านนี้มีทุกอย่างปะ นายควรลองไปดูสักครั้งนะ เพราะว่ามันโคตรเจ๋งมาก เพราะฉันก็ซื้อสายรัดนี้มาจากร้านนั้นเหมือนกัน เจ้านี่มันช่วยเก็บหางฉันไว้ให้เข้าที่น่ะ เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมะ
ไว้อย่างนั้นไม่อึดอัดแย่เหรอ
ไม่อะ
เอ๋
ถึงจะไม่ดีถ้ารัดมันไว้มากๆ แต่เจ้านี่ค่อนข้างยืดหยุ่นเลย ทำให้ไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่ เออไม่ใช่ว่ามีกระโปรงสำหรับมนุษย์สัตว์หรอกเหรอ ที่โรงเรียนจัดหามาให้นี่ไง ใช่ มันก็มีแหละ ก็ไอ้นี่มันโดนใจมากกว่าไง
ว้าว
น่ารักใช่ไหมะ เออ แอปชะมัด เอ๋
ถ้าเป็นเธอก็น่ารักหมดแหละ
ถ้าเป็นเธอก็น่ารักหมดนั่นแหละ
อยากลองดึงดูมา
หา เพื่อ
ก็นายเล่นจ้องซะขนาดเนี้ย ฉันก็เลยนึกว่านายสนใจมันไง
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ผมก็แค่คิดว่ามันสุดยอดไปเลยนะ เย้ย โดนจ้องอยู่ด้วย เฮ้ย อย่าได้บังอาจเชียวนะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวจบไม่สวยนะเว้ย รสนิยมด้านแฟชั่นของคุณซึมิกินั้น
น่าขำสุดๆไปเลยเนาะ
เฉพาะทางสุดๆ เธอโชว์ถุงเท้าที่ขาดผิวของเธอโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย เธอดูไม่กังวลเกี่ยวกับธรรมชาติร่างกายของเธอ หรือเผ่าพันธุ์ของเธอเลยสักนิด
นี่ เธอแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าตอนพระจันทร์เต็มดวงได้เปล่า ได้ที่ไหนล่ะ ไม่ได้หรอ น่าเสียดายแฮะ อยากเห็นเธอตอนแปลงร่างเป็นหมาจัง หมาป่าเหรอ มันก็ต่างไปตามแต่ละคนนะ จริงดิ มันไม่น่ากลัวไปหน่อยเหรอ
คำถามพวกนี้มันสมควรที่จะถามด้วยเหรอ
แล้วเรื่องที่กินเนื้อมนุษย์ล่ะ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ ฉันไม่กินเนื้อมนุษย์หรอกนะ แต่ฉันชอบกินเนื้อนะ
ถ้าคุณพูดแบบนั้น พวกเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้นะ
รู้สึกว่ามันจะเป็นแค่เรื่องในอดีตน่ะ โอ้เออ
คุณกำลังสร้างความประทับใจแปลกๆให้พวกเขานะ คุณซึมิกิ ถ้าถ้าเกิดคุณกินเนื้อมนุษย์เข้าไป คงต้องโดนยัดเข้าซังเตแง่แง่ เออ
ถูกของนาย ว่าแต่ถามทำไมหรอ สงสัยเขาหรอ ฉันกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่า แล้วก็มีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมด ฉันแค่อยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ลองดูนี่สิ ปเป็นอะไรไป
เออ เป็นอะไรไหม
อะ เอา โธ่อย่าเล่นแรงแบบนี้สิ หอนเลยเห็นไหมเนี่ย เฮ้เมื่อกี้คือหอนงั้นเหรอ โอ้ด้วยล่ะ
บ้าเอ้ยน่าจะอัดเอาไว้
บ้าเอ้ย น่าจะอัดเอาไว้ คุณซึมิกิจะหอนเมื่อเห็นพระจันทร์เต็มดวง
ไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวงสักหน่อย
ข่าวลือนี้ก็ได้แพร่กระจายไปห้องอื่นอย่างรวดเร็ว
ช่วงนี้คุณครูจะเริ่มสั่งงานมาแล้ว พวกเราเลยกะว่าจะสร้างกรุ๊ปแชทน่ะ ขอเบอร์ติดต่อคุณซึมิกิหน่อยจะได้ไหม
แน่ใจนะ นายไม่ได้อยู่ห้องนี้ด้วยซ้ำไม่ใช่หรือไง
เฮ้อเดี๋ยวฉันส่งคำเชิญให้นายด้วยแล้วกัน
โห ขอบคุณมาก
เออฉันขอไปกินข้าวแป๊บนึงนะ ฮิฮิฮิ เพราะว่าวันนี้คือวันศุกร์ มันต้องเป็นแซนด์วิชเนื้อทอดถูกมา
น่ารัก เธอคือมิสกิโอคามิใช่ไหม
หืม
ขอเบอร์ติดต่อของเธอหน่อยซิ ปีหนึ่งห้องสองโมริทากะ เซนกะ เกนจินแวมไพร์ ใครกันล่ะนั่นน่ะ ไอ้เจ้าแวมไพร์ข้างห้องไง นี่พวกนายรู้หรือเปล่า ด้วยยีนนั่นมาทำให้พวกเขาทั้งหมดหน้าตาดีเอามากๆเลยนะ อะไรกันเนี่ย ไม่ยุติธรรมชะมัดเลยอ่ะ คงจะยากที่จะหยุดพวกเขาละมั้ง
ฉันจะไปซื้อข้าวเที่ยงแล้ว เอาไว้วันหลังละกัน
มันยากมากเลยนะ ที่ฉันจะขอเบอร์ติดต่อจากใคร ทำไมไม่รีบหยิบมือถือขึ้นมาอีกล่ะ
ไม่จำเป็น จะใส่หัวไปไหนก็เชิญ นายนี่มันเกะกะขวางทางชะมัด
Yes มันต้องอย่างนั้น เฮ้ย
ขอทางขอทาง
ไม่อ้อมค้อมเลยแฮะ รู้สึกแย่แทนเลย ฮะ คิดว่ายูทากิจะมาเปล่า ถ้าว่างแล้วก็ผมก็น่าจะไปนะ รอฟังอีกทีแล้วกัน พนันเลยว่าไม่มาชัวร์ <laughs> ไปกันไม่รอดหรอก <laughs> อืม กลับบ้านดีกว่า
หืมนั่นยูทากินี่นา สบายดีปะ
คุณนั่นแหละสบายดีหรือเปล่านะ ทำไมถึงเปื้อนโคลนอย่างนั้นล่ะ
เออฉันไปขุดหลุมมาน่ะ
ขุดหลุม
ก็แซนด์วิชเนื้อทอดที่ฉันกินตอนเที่ยงมันอร่อยมาก ฉันก็เลยคิดว่าจะฝังมันไว้เผื่อจะเอาไว้กินตอนกลับบ้าน แต่เมื่อตอนที่ฉันไปขุดหลุมกลับขึ้นมา มันก็จบที่ฉันติดลมเกินไป นายก็ระวังตัวไว้ด้วยนะ ยูทากิ
มันคงไม่เกิดกับผมหรอก แล้วคุณมีชุดเปลี่ยนหรือเปล่า ผมมีชุดพละที่ยังไม่ได้ใช้อยู่นะ
หืม ฉันจะกลับบ้านไปทั้งแบบนี้นี่แหละ
ผมจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่านะ
แบบฉันเหรอ
เออ จะ จะพูดยังไงดีล่ะ ผมมักจะกังวลว่าคนอื่นจะมองผมยังไงมาโดยตลอดน่ะ ผมสงสัยว่าผมจะรู้สึกยังไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมพูดแบบนั้นออกไป มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมทำแบบนั้น มันติดอยู่ในหัวของผมมาโดยตลอด ผมไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองเท่าไหร่ ง่ายจะตาย แค่เขียนอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองไปซิ มันต้องมีสักอย่างใช่เปล่า ความฝันหรือสิ่งที่นายอยากทำอะไรแบบนั้นน่ะ
ทำสิ่งที่ลูกชอบเลยนะ ยูทากิ
ตั้งแต่ผมได้รับอนุญาตให้มาเรียนที่ไกลจากบ้านแบบนี้ ผมคิดว่าผมอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ผมแค่หวังว่าจะเป็นตัวของตัวเอง แต่ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองอยู่ดีว่าผมเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าที่คุณสามารถยอมรับตัวตนที่คุณเป็นได้ สำหรับผม นั่นมันสุดยอดมาก
เออ นั่นไม่ใช่เพราะว่าฉันเป็นเกนจินหรอกเหรอ พวกเราต่างกันตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนี่ ด้วยเหตุนี้มันจึงง่ายที่พวกเราจะยอมรับมัน เพราะมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ มนุษย์น่ะมีความสามารถในการปรับตัว มันก็เลยยากที่ยอมรับกว่าพวกเราอยู่แล้ว การเป็นมนุษย์มันต้องยากกว่าอยู่แล้ว
เก๋เดี๋ยว ไม่สิ ผมคิดว่าการเป็นเกนจินมันต้องยากกว่าแง นี่คุณยอมรับมันได้ง่ายๆเลยเหรอ
อืม แต่ฉันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ถ้านายมาที่นี่เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ ฉันก็หวังว่าพวกเราจะทำความรู้จักให้มากขึ้นนะ โอ้ฉันคิดอะไรดีๆได้แล้วล่ะ มาหามันด้วยกันเถอะ ความรู้สึกจริงๆข้างในใจของนายน่ะ
ไม่อะ ไม่เป็นไรขอบใจ
เออ ไม่ต้องกีดกันกันขนาดนั้นก็ได้มั้ง
เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง ขอบคุณมากนะ
นี่ฟังนะ ฉันอยากจะช่วยเหลือคนที่โอเคกับฉัน นายน่ะเป็นคนสำคัญสำหรับฉันแล้วนะ ตอนนี้นายคงยังไม่เข้าใจสินะ ที่นายจงใจเลือกที่เรียนมาที่ไกลแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าความจริงที่ว่ามา มันมีแต่คนที่นายไม่อยากเจอหน้า หมายความว่านายไม่ชอบพวกเขาใช่ไหมล่ะ
ขวานผ่าซากชะมัด
แม้ว่าเราจะต่างเผ่ากันก็ตาม แต่ฉันว่านั่นมันไม่เกี่ยวหรอก ฉันเชื่อว่ามันต้องมีประสบการณ์ที่หาได้แค่จากเกนชินอยู่นะ จะลองทำดูไหมล่ะ ทำตามสิ
Shake hand อะไรล่ะเนี่ย
เยี่ยมเลย
เกะ
ฮึบ
เหรอ
สัมผัสมันโดยตรงเลยดีกว่า กลับบ้านด้วยกันเถอะ ยูทากิ
ไม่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 
เอาหน้าเอาหน้า คิดซะว่าเล่นบันจี้จัมป์ละกัน น่าจะรู้สึกดีขึ้นใช่ปะ
แล้วเชือกพยุงล่ะ
ก็ฉันนี่ไง
ยา
นายเนี่ยเสียงดังชะมัด โทษที ฉันนึกว่าสภาพทางร่างกายของเราเหมือนกันน่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหมะ
ผมผมผมสบายดี
แล้วคิดยังไงกับการเลือกเรียนพร้อมกับเกนจิน ขอโทษที่ทำให้รู้สึกแย่นะ
เออฉันเรียน ผมคิดมาเสมอเลยละว่ามันต้องใหญ่มากแน่ๆแต่พอยิ่งอยู่ไกลออกไป มันกลับยิ่งเล็กกว่าเดิม ผมคิดว่าเรื่องที่มาวันนี้น่ะคงทำให้นึกถึงทุกครั้งแน่เลย ผมรู้สึกสนุกมากเลยละขอบคุณนะปะเป็นไรหรือเปล่า
มากเลย
ขอโทษทีรถไฟเสียงดังมากใช่ไหมคุณไม่น่าออกมาข้างนอกเพื่อที่จะพาผมมาที่นี่เลย
ไว้วันหลังมาทำด้วยกันอีกนะ
ฮะผมผมมีกลิ่นเหรอ
มันเป็นการทักทายน่ะ มันแปลว่ามาเป็นเพื่อนกันเถอะ เจอกันจ้า
วันอาทิตย์ล่ะเป็นไง อืม น้ำคันจัง <laughs> วันอาทิตย์หน้าน่ะคือ เฮ้ย เย้ย มันเป็นร้านขายของออนไลน์สินะ พอกดเข้าไปดูครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีโฆษณามาทันทีเลยแฮะ เย้ย ขอบคุณพระเจ้า โชคดีที่มาจากคุณมิสกิ
มันเป็นการทักทายน่ะ
เพิ่มเพื่อนแล้วนะ
ดีจ้า มันแปลว่ามาเป็นเพื่อนกันเถอะ หืม จากยุทธกิเหรอ ยาวจังแฮะ
ถึงคุณมิสกิ ขอบคุณนะที่พาผมไปที่สถานีรถไฟเมื่อวันก่อน ผมมีของบางอย่างอยู่ที่อยากจะโชว์ให้คุณดูแทนคำขอบคุณ ถ้าคุณไม่ชอบมันจะเอาไปทำต้มยำทำแกงอะไรก็ได้เลย ผมเชื่อว่าอันนี้คุณต้องใช้มันแน่ๆ แต่ไม่จำเป็นต้องฝืนใจรับมันก็ได้นะ ผมขอโทษด้วยถ้ามันเป็นการรบกวนคุณ แต่มันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพื่อแสดงถึงความขอบคุณ ปอลอมันอยู่ในล็อกเกอร์ของคุณตอนที่เราเจอกันครั้งแรก
ล็อกเกอร์ของฉันเหรอ ยูทากิ นายแน่ใจนะว่าใจฉันน่ะ
ต้มยำทำแกง แค่คิดว่ามันน่าจะดี
จะใส่แน่ฉันจะใส่มันแน่นอน เออฉันขอโทษนะที่เมื่อวานยังฟังเรื่องของนายไม่จบเลย
ไม่มีอะไรให้เล่าแล้วล่ะ
โอ้และถ้ามาบ้านฉันล่ะ
ฮะ
มันไม่ใช่ทุกวันที่จะได้มาเที่ยวบ้านมนุษย์หมาป่าเลยนะ
คุณซึมิกิโอกามิ เป็นมนุษย์หมาป่า เพื่อนเกนจินคนแรกของผม
เฮ้ยพ่อหนุ่ม มาคุยด้วยกันสักเดี๋ยวจะได้เปล่าฮะ
ไม่ใช่อย่างที่เห็นนะ เป็นแค่เพื่อนน่ะนะ